หนังไม่ดีวะ
หกห้องไหนวะเนี่ย
แม่งไปเนาะบัดเอาแต่พี่แล้วเนาะ
แม่นตัดขอเอสดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดตัด
เอานี่กันไกล
ตัดขอเอสแล้วก็ปล่อยเขาโยนขึ้นไปเขาไปตัดกันเอง
ตัดขวดก่อนกัน
แม่ของเขาก็แกะมาถูกคือกันแหละ เอาขึ้นไปได้ก็แกะมาถึก
เอาปลานี้ก่อนเลย
ปวดไปลงมาก่อนเออปวดไปลงมาก่อน จนบ่เดินจนบ่ดินมาป่าน
หมดแห้งแล้ว
เอาแฮนของเราเลย
หางสันเนาะ
ตัดแล้วตัดแล้ว